สวัสดีค่ะ ครูจุรีพร วิเชียรโชติ จากแผนกการจัดการสำนักงาน ครั้งนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารเวลา เรื่องการวางแผนเพื่อการบริหารเวลากันนะคะ การวางแผนเพื่อการบริหารเวลา การวางแผนเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนที่ประกอบไปด้วยการตัดสินใจล่วงหน้าในประเด็นสำคัญ คือจะทำอะไร ทำไมจะต้องทำ จะทำที่ไหน ทำเมื่อใด ใครเป็นผู้ทำ และทำอย่างไร แผนงานคือรากฐานสำคัญของการปฏิบัติงาน ประโยชน์ของการวางแผน ประโยชน์ของการวางแผนข้อที่ 1 การวางแผนมีส่วนช่วยในการทำให้การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้เรามีความมั่นใจและเกิดความแน่นอนมากขึ้นได้ ประโยชน์ของการวางแผนข้อที่ 2 การวางแผนมีส่วนสำคัญ เพราะเป็นตัวกำหนดทิศทางของการปฏิบัติงานอยู่แล้ว ได้แก่ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย การตัดสินใจ และการทำงานของเรา รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จากจุดหมายปลายทางอันเดียวกัน และจะทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือจุดหมายนั้น ประโยชน์ของการวางแผนข้อที่ 3 การวางแผนเป็นแนวทางที่ก่อให้เกิดการทำงานที่ประหยัดทรัพยากรทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังคน วัสดุครุภัณฑ์ เครื่องมือเครื่องใช้ งบประมาณ รวมทั้งเวลา ประโยชน์ของการวางแผนข้อที่ 4 การวางแผนช่วยให้การทำงานเป็นระบบ ทั้งในด้านการควบคุมการทำงาน การประสานงาน การร่วมมือกันทำงาน การจัดองค์กร การแบ่งงานกันทำตามความรู้เฉพาะด้านแต่ละเรื่อง เพื่อป้องกันการทำงานซ้ำซ้อน และการแย่งงานกันทำ ประโยชน์ของการวางแผนข้อที่ 5 การวางแผนช่วยให้การทำงานสะดวก ง่ายต่อการควบคุม สะดวกในการปฏิบัติงาน และสามารถป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ รวมทั้งช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับมีความรับผิดชอบ มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน การวางแผนงานควรคำนึงถึงอะไรบ้าง 1. วัตถุประสงค์ เพื่อให้ทราบชัดว่าเราต้องการทำอะไร และจะทำมากน้อยเพียงใด เพราะเหตุใด และต้องคำนึงถึงแนวทางปฏิบัติว่าเป็นอย่างไร จึงจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ 2. ปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้เป็นอุปกรณ์ในการวางแผนงาน เช่น คน เงิน วัสดุ สถานที่ และเวลา 3. วิธีการสำหรับปฏิบัติ นอกจากต้องคำนึงถึงปัจจัยดังกล่าวว่ามีอยู่เพียงใด และคุณภาพเป็นอย่างไรแล้ว เทคนิคและวิธีการต่างๆ ที่จะใช้เพื่อดำเนินการตามแผนให้ไปสู่ความสำเร็จ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องรำลึกและคำนึงถึงด้วย 4. วิธีการสำหรับตรวจสอบและควบคุมงานให้เป็นไปตามแผน เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เพราะหลักสำคัญมีอยู่ว่า แผนงานจะไร้ประโยชน์ ถ้าปราศจากการควบคุมให้เป็นไปตามแผน ข้อที่ 5 ข้อจำกัดที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานตามแผน แผนนั้นๆ จะต้องมีการปฏิบัติหรือขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกอื่นๆ ก็ควรคำนึงถึงข้อเท็จจริง และคุณค่าของสังคมด้วยว่าเราอาจจะได้รับความร่วมมือหรือความเต็มใจช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นเพียงใด นิสัยความประพฤติของคน ประเพณี ขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมของสังคม ตลอดจนฤดูกาล ดินฟ้าอากาศ อาจมีส่วนเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานตามแผนก็ได้ ทฤษฎีการบริหารเวลา ผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายล้วนให้ความสำคัญกับการบริหารเวลา เพราะเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ คือเวลาที่เสียไปตลอดกาล ซึ่งเราไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้อีกแล้ว เวลาเป็นสิ่งเดียวที่คนทุกคนมีอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือร่ำรวย ทุกเพศ ทุกวัย มีเวลาเท่ากันคือวันละ 24 ชั่วโมง จากเรื่องการวางแผนเพื่อการบริหารเวลาที่เราได้เรียนรู้กันไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งด้านการเรียนและการทำงานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ